สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชณามาตามสัญญาแล้วนะคะ ว่าจะมาเปิดเผยเทคนิคค่ะ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะสามารถ มีสภาวะอารมณ์ที่งดงามได้ 100% มาติดตามฟังกันนะคะ คือโค้ชณาจะบอกว่าเมื่อก่อนนี้โค้ชณาก็ไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะ ก็เป็นคนที่มีอารมณ์หงุดหงิด มากพอสมควรเลยทีเดียว ไม่สามารถที่อยู่ในสภาวะอารมณ์ ที่งดงามได้ถึง 100% แต่หลังจากที่โค้ชณาได้รับการโค้ชแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนศาสตร์แห่งการโค้ชเพื่อความสำเร็จเนี่ย โค้ชณาถึงได้รู้เคล็ดลับว่าวิธีการที่เราจะทำให้ตัวเรานั้นอยู่ในสภาวะอารมณ์ ที่งดงามได้ 100% นั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แล้วโค้ชณาก็คิดว่าถ้าหากว่า ทุกท่านที่ฟังคลิปวันนี้แล้วลองไป นำลองไปใช้ดู แล้วก็ลองไปปฏิบัติดู ก็สามารถที่จะมีสภาวะอารมณ์ที่งดงามได้ 100% เหมือนกับที่โค้ชณาเป็นนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยโค้ชณาอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปดีๆนี้นะคะ ให้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยอะค่ะ เพราะว่าโค้ชณาเชื่อนะคะว่า ในช่วงนี้เนี่ยหลายคนเลยค่ะที่ยังอยู่ในสภาวะทุกข์ มันยังไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้ ซึ่ง ก็ 95% ใช่ไหมคะที่คนส่วนใหญ่เป็น ดังนั้นถ้าหากว่า เราเมื่อเรามีโอกาสที่จะรับรู้ เทคนิคเคล็ดลับดีๆนี้แล้ว เราก็ควรที่จะช่วยกันแบ่งปันเทคนิค ดีๆเหล่านี้ไปให้กับเพื่อนๆเรานะคะ ทีนี้เรามาลองฟังกันเลยค่ะว่าเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงาม 100% เนี่ย ต้องทำเป็นยังไงบ้าง ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ มีด้วยกันประมาณ 4 เทคนิคนะคะ เดี๋ยวโค้ชณาจะค่อยๆอธิบายให้ฟัง เทคนิคที่1นะคะ คือการตัดสินใจค่ะ มันก็เหมือนกับเราต้องการที่จะเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ย เราต้องตัดสินใจก่อนถูกไหมคะ ว่าเราจะไปที่ไหน แล้วเราจะไปด้วยวิธีไหน เหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะมีสภาวะอารมณ์ที่งดงาม เราต้องตัดสินใจค่ะว่าฉันจะมีสภาวะอารมณ์ที่งดงาม ตลอดเวลาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าจะให้เห็นผลเนี่ยเราควรจะพูดกับตัวเองทุกๆวันนะคะในตอนเช้า ตื่นขึ้นมาเมื่อเราส่องกระจก พูดกับตัวเองเลยค่ะแล้วก็ยิ้มให้กระจกกับกระจกแล้วก็พูดไปเลยค่ะว่า ฉันจะมีสภาวะอารมณ์ที่งดงามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ตรงนี้มันจะได้ผลค่ะเพราะอะไรคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราพูดเท่ากับเราได้สะกดจิตตัวเองค่ะ เรากำลังบอกให้จิตใต้สำนึกของเราเชื่อค่ะว่าเราจะอยู่ในสภาวะอารมณ์นั้น แล้วเมื่อการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ถ้ามันมีเหตุการณ์ใดเข้ามาเนี่ย เราจะอยู่ในสภาวะอารมณ์นั้นได้จริงๆค่ะ ลองนำเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะ สำหรับเทคนิคที่2ก็คือ เราจะตัดความทุกข์จากอดีตที่ผ่านมาค่ะ หลายคนนะคะถามว่าทำไมถึงทุกข์ คำถามแรกที่เวลาที่โค้ชนามีโอกาสได้โค้ชคนเนี่ยแล้วถามเขาว่าอะไรคือปัญหาในชีวิตของเขา ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดเลยค่ะ โดยการเล่าเรื่องในอดีตค่ะ อดีตที่ผ่านมาอดีตที่แย่ๆอดีตที่พยายามจดจำกันมาเนี่ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราไม่ยอมตัดขาดจากอดีต ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้แล้วเนี่ย แล้วเอามันวนเวียนกลับมาคิดอยู่ในสมองเราตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งค่ะที่มันทำให้เรา อยู่ในสภาวะทุกข์ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่อยู่ในสภาวะงดงามสภาวะของความสุขต้องพยายามอยู่ในปัจจุบันค่ะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้วค่ะเรากลับไปทำอะไรมันไม่ได้ ไม่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันจะดีหรือว่ามันจะร้ายโอเคค่ะถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นั้นดีเก็บไว้นะคะเพราะมันเวลาที่เรารำลึกถึงมันแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีความสุข แต่ถ้ามันเป็นความล้มเหลวหรือเป็นความผิดพลาดหรือเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่ใครทำอะไรให้กับเราก็ตามเนี่ยอย่าไปเก็บมันไว้ค่ะตัดมันทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าหากมันยังอยู่ในใจคุณเนี่ยมันจะไม่มีวันทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ ทำยังไงคะถึงจะตัดมัน ก็บอกไปเลยค่ะบอกกับตัวเองไปเลยค่ะว่าทุกสิ่งที่เกิดมานั้นเนี่ย มันผ่านไปแล้วค่ะ ไม่มีประโยชน์ค่ะที่จะไปคิดถึงมันคิดถึงวันนี้นะคะคิดถึงอนาคต คิดถึงอนาคตความฝันที่คุณอยากเป็นความฝันที่คุณต้องการพยายามคิดถึงสิ่งเหล่านั้นค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่สมองของคุณมัน สมองคนเรานะคะมันจะไม่ค่อยอยู่ว่างค่ะมันชอบคิด จิตมันชอบฟุ้ง ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มันคิดแล้วมันจะพยายามที่จะไปคิดถึงสิ่งในอดีต คุณเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ไปคิดถึงอนาคตดีกว่าค่ะ ไปคิดถึงความฝันของคุณค่ะ ไปจินตนาการถึงความฝันของคุณดีกว่านะคะ คิดถึงสิ่งดีๆค่ะ คิดว่ามันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นมาในชีวิตของคุณ ดีกว่าไปเสียเวลานั่งคิดถึงในอดีต ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือคุณต้อง เมื่อกี้ตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะอยู่ในสภาวะงดงาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อันดับที่2ก็คือ ตัดความทุกข์ทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นในอดีต ทิ้งไปเลยค่ะ นะคะ อยู่ในปัจจุบันให้ได้ อันดับที่3ก็คือ ให้ความหมายกับเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย คุณต้องพยายามให้ความหมายที่ดีกับมันค่ะ เหมือนอย่างในตอนนี้ นะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณกำลังเผชิญอยู่กับ โควิด คุณบอกว่าโควิดนี่ที่มันเข้ามาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทุกคนแน่นอน กับโค้ชนาก็เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรามัวแต่ไปนั่งคิดถึงว่า มันให้มาซึ่งความร้ายกับเราเนี่ย มันทำให้เราสบายใจไหมคะ ไม่ค่ะ มันทำให้เราเกิดทางออกไหมคะ ไม่ค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคืออะไรคะ พยายามทำความเข้าใจกับมันค่ะ ว่ามันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจาก ที่เราจะสามารถควบคุมมันได้ ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราทำได้คืออะไรคะ หาอย่างอื่นทำค่ะ เมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมสิ่งร้ายๆได้ เพราะมันอยู่นอกตัวเรา สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ทำให้ตัวเราเนี่ยค่ะ อยู่ในสภาวะที่สงบ อยู่ในสภาวะที่งดงาม แล้วใช้สติปัญญาค่ะ ในการแก้ไขปัญหา ค่อยๆแก้ค่ะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไป ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราให้เหตุ หมายความว่าเราให้ความหมายกับเหตุการณ์ของเรา ในสิ่งที่ดีๆ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เหมือนอย่างที่เราพูดว่า ถ้าเราไปทำงานแล้วรถติด ถ้าเราไปให้ความหมายกับการที่มันรถติด ฝนตกรถติด แล้วเราก็บอกว่าวันนี้ซวยจังเลย วันนี้แย่จังเลย ถามว่าเราจะอยู่ในสภาวะที่งดงามได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่ารถติด ฝนตกรถติด แล้วเราก็อยู่ในจิตที่สงบ เราจะบอกกับตัวเองว่า โอเค ที่เราไปถึงที่ทำงานสายเนี่ย แน่นอนค่ะ หัวหน้าต้องถามเราแน่ว่าทำไมวันนี้เธอถึงมาสาย ถ้าเราจิตเราสงบ เราอยู่ในสภาวะที่งดงาม เราก็อธิบายไปด้วยเหตุผลง่ายๆสิคะว่า หนูไม่ได้อยากมาสายเลยนะคะ หัวหน้า แต่วันนี้อยู่ๆฝนมันก็ตกค่ะ รถมันก็เลยติดค่ะ หนูก็เลยต้องมาสายไป1ชั่วโมง เป็นไปได้ไหมคะที่หนูจะทำงานชดเชยไปอีก1ชั่วโมง แต่ยังไงรับรองค่ะว่าวันนี้งานทุกอย่างเสร็จตามกำหนดเวลาแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงาม เพราะว่าเราเข้าใจสถานการณ์ เราจะสามารถอธิบายสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นให้กับคนรอบข้างของเราได้เข้าใจ มันก็จะไม่มีอะไรอารมณ์ร้ายๆแรงๆอะไรที่มันเข้ามาหาเรา มันก็สามารถทำให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นไปได้ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงามได้ก็คือ การทำสมาธิค่ะ การทำสมาธิหมายความว่าให้เราอยู่นิ่งๆค่ะ เราจะหลับตาหรือเราจะลืมตาก็ได้นะคะ แล้วเราก็สูดหายใจลึกๆค่ะ แล้วก็ผ่อนหายใจค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ประมาณ 10 นาที ถามว่าถ้าเราสูดหายใจลึกๆ พุงป่องนะคะ แล้วก็ผ่อนลมหายใจค่ะ พุงแฟบค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ออกซิเจนค่ะ มันจะขึ้นไปเลี้ยงสมองเราค่ะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งค่ะ ถ้าเราสามารถทำได้ถึง 10 นาที อารมณ์เราจะดีขึ้นค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ มันจะบอกว่าหลายๆคนนะคะ ที่เขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งบิลเกต เขาก็บอกค่ะว่าเวลาที่เขารู้สึกเครียด เขาจะไปอยู่ในที่ที่สงบค่ะ การทำสมาธิ 10 นาทีเนี่ย มันจะช่วยให้คุณสงบได้จริงๆนะคะ คุณอาจจะทำตอนเช้าก็ได้ค่ะ หลังจากที่คุณตื่นนอน คุณทำภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย คุณก็ลองนั่งสมาธิสัก 10 นาที เพื่ออะไรคะ เพื่อให้จิตใจคุณน่ะสดชื่น พร้อมที่จะออกไป <laughs> จะเรียกว่าเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆได้เลยค่ะ ซึ่งคุณจะสามารถอยู่ในสภาวะงดงามได้ แล้วก็โค้ชนาจะบอกว่าสภาวะเนี่ยมันเกิดจาก2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยก็คือเกิดจากความคิดค่ะ ถ้าเราคิดอะไรที่มันดีๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกอารมณ์ดีถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไปคิดอะไรที่มันแย่ๆเนี่ย แน่นอนค่ะ สภาวะอารมณ์เราเนี่ยก็จะรู้สึกแย่ และแต่ที่2ของการที่จะเกิดสภาวะได้นี่ก็คือเกิดจากร่างกายค่ะ ถ้าหากคุณเดินก้มหน้า คุณจะรู้สึกทุกข์ค่ะ แต่ถ้าหากคุณเชิดหน้า คุณจะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ ดังนั้นเนี่ย โค้ชนาก็เลยอยากจะบอกเคล็ดลับง่ายๆว่าเวลาที่เราเดินเนี่ย พยายามเดินเชิดหน้านะคะ อย่าเดินก้มหน้า เพราะถ้าเราเดินก้มหน้าเนี่ยมันจะทำให้เรา suffering ค่ะ มันจะทำให้เราทุกข์ ทีนี้โค้ชนาก็บอกเคล็ดลับไปแล้วนะคะว่าเราก็มีด้วยกันประมาณ 4 เทคนิค ทวนนะคะ เทคนิคที่1 ก็คือตัดสินใจค่ะ ว่าฉันจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงามตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เทคนิคที่2 ก็คือ ฉันจะตัดขาดจากความทุกข์ทั้งปวงค่ะ ที่มันมาจากอดีต อย่าไปคิดถึงมันนะคะ มันผ่านไปหมดแล้ว คุณแก้ไขอะไรมันไม่ได้ คุณต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอนาคตนะคะ คิดถึงอนาคตในเรื่องที่ดีๆนะคะ ส่วนอนาคตคุณจะดีหรือไม่เนี่ย จะทำยังไง เอาไว้เรามาคุยกันใน EP ถัดๆไปนะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือให้ความหมายกับเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็พยายามเข้าใจกับเหตุการณ์นั้นว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็ควบคุมไม่ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องแก้ปัญหา หรือว่าเราจะหาทางออกกับเหตุการณ์นั้นๆอย่างไรในสภาวะงดงาม แล้วเทคนิคที่ 4 ก็คือพยายามทำสมาธิค่ะ ก็คือการ สูดลมหายใจเข้าออก ให้ได้ประมาณสัก 8 ครั้งก็ได้ค่ะ คุณจะรู้สึกโล่งไปเลย แล้วคุณก็จะอยู่ในสภาวะงดงาม แล้วพยายามจับสภาวะตัวเองให้ได้นะคะ ขอให้รู้แต่เพียงว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในสภาวะของอารมณ์ ทุกข์ สภาวะโกรธ พยายามอย่าพูดกับใครนะคะ เงียบไว้ค่ะ เพราะถ้าคุณไปพูดกับเขาในอารมณ์นั้นน่ะ คุณจะไม่มีทางชนะค่ะ คุณต้องทำจิตคุณให้สงบก่อน แล้วคุณค่อยพูดในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วคุณจะได้ในทุกสิ่งที่คุณต้องการ ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามใน เทคนิคดีๆใน EP ถัดไปที่โค้ชนาจะนำเสนอนะคะ แล้วก็โค้ชนาฝากไว้นะคะว่า ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้รวดเร็วขึ้น ก็สามารถทำได้นะคะ ติดต่อโค้ชนาเข้ามาเลยค่ะ ใน Line ID @successlife ค่ะ ซึ่งโค้ชนาก็ จะ เขียนเอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โค้ชนายินดีปรึกษาฟรีนะคะ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็หวังว่าเรามีโอกาสที่จะได้พบกันอีกใน EP หน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ